จังหวัดร้อยเอ็ดขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ปฏิบัติตัวตาม สิบ วิธีป้องกันโควิด สิบเก้า ขั้นสูงสุด Universal Prevention ดังนี้ หนึ่ง ออกจากบ้านเมื่อจำเป็น สอง เว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร สาม สวมหน้ากากอนามัยและทับด้วยหน้ากากผ้าตลอดเวลา สี่ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ห้า อย่าใช้มือสัมผัสหน้ากาก รวมทั้งใบหน้า ตา จมูก ปาก หก ผู้เป็นกลุ่มเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า ให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน เจ็ด ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ แปด แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น เก้า กินอาหารปรุงสุกใหม่ไม่รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น แยกสำรับอาหารใช้ช้อนกลางส่วนตัว สิบ หากสงสัยว่าตนเองเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ตรวจด้วย เอ ที เค เพื่อยืนยันว่าติดเชื้อหรือไม่ ร้อยเอ็ดต้องรอดเมื่อทุกคนพร้อมใจป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด